ครับขณะนี้ครับผมได้เดินทางมาเยี่ยมแปลงมันทับหลังของคุณสำรานคำร่วงครับเออคุณสัมภา์คำร่วงครับคำเจ็ดเาเคำเจ็ดคุณสัมภาดคำเจ็ดเดี๋ยวเราจะฟังงานคือมันแปลงนี้คุณสัมภา์ได้ใช้ตัวหยวนนะครับตัวหยวนกับยูโรลองพื้นครับลองพื้นดูหัวมันนะครับแล้วทั้งแปลงครับมันจะออกมาแบบนี้ ตอนนี้ผมจะให้คุณสัมภาษณ์เอาถามคุณพี่ก่อนคุณพี่บ้านบ้านยุไสครับบ้านยุบ้านวัดครับยุบ้านวัดเนาะเอามือนี้คุณพี่เพิ่นเก็บมเบิงครับว่าปุ๋ยห่อสือได้หลายนะเอาคุณสัมภาษณ์เอางัดขึ้นอืดยืดยืดืดขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับหัวมันนะครับอืดยืดืดครับเอาคุณพี่ช่วยยกหน่อยครับช่วยยกหน่อยครับคุณพี่ช่วยยกหน่อยครับนะครับหัวมันครับ ซึ่งคุณสัมภาษณ์มันเราได้ได้กี่เดือนได้เดเดือนกเจ็ดเดือนเเดือนไม่ถึงปีเนาะครับเอาคุณพี่ผู้เชี่ยวชาญในมันสหลังประมาณกี่กิโลเงานี่นหะสิบโล10บโลสิโลถ้าร้อยต้นโอ้ถ้า10ต้นก็ร้อกิโลร้อต้นก็ได้ตันนี่โอเคเอายกยกไปห้อมกันครับ ครับยกไปยกไปนี่ครับเงานีเด้อพี่รองเรื่องเงาหัวยใหญ่จะว่างทับกันเรา <c oughs> จะว่างทับกันเออเอายกยกเงานี่ขึ้นกน <c oughs> อนเงาใหญ่ๆเดี๋ยกยกขึ้น <c oughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงก <c oughs> <c oughs> ารยกก็ไปน้องชมนี่โอ้คร<อ>ับ <c oughs> อ,อันนี้คือเรื่องจริงครับจากผิดพธุ์ใดเอดีนะครับที่ว่าจะมีเอา,างลงว่างลงมันนัก รับผิดภันในอาทิตยก็จะมีเขาลรองพื้นด้วยหยวนครับหยวนกระสอบหวอบยวนกระสอบยูโรแล้วมาตบท้ายด้วยคูหน้าครับคูหน้าจะใช้ได้ทุกช่วงประโยชน์ของพืชนะครับทั้งให้หัวทั้งให้การเจริญเติบโตครับเอามาถามหันหน้ามาใส่แดดจังเลยดูซิว่าพอใจปะพอใจครับพอใจ,อใจ <laughs> มันใดหัวใหญ่ดีมันได้หัวใหญ่ครับเอ้าวันนี้เจ้าเจ้า จะประมาณว่าสามเงาเนี่สิจัโล้อหาสิบลถึงบ่เถีง,ถง,ถงเอาแยากแยกเงาบังแยกเงาบังเอานี่เงาหนึ่ง,งโอ้ยมาให้คนหน่อยยก <laughs> อันนี้เงาหน,น,นึ่งได้ไปน้องเด้อเนี่ยครับอันนี้เงาหนึ่งครับบังบังหัวมันครับโอ้ยผมลังเงียหลายเพื่อมันงัดกระหินกับมันฮักขล้อเฉลี่ยมันสามเงาได้ไ่น้องเด้อขาดว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบกิโลครับ ภาพว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบกิโลวันนี้ผมก็ดีใจกับผิดพันไอเอทีนะครับสำหรับพี่น้องครับที่ดูการถ่ายทําผ่านช่อง YouTube ของส้มตาบัวราชครับท่านอย่าลังเลใจนะครับคุ้มค่าเพราะสองกระสอดในพันสามสิบบาทคุณเอคุณสาพัคุ้มค่าครับคุ้มค่าเนาะครับมันคู่หน้าเหลือจากใสเขามาใส่มันคุ้มค่าเอาฝากฝากไปนี่ฝากไปพี่น้องได้ครับ อันเจ้าอยู่บ้านไหนผมอยู่บ้านวัดนะครับบ้านวัดน่ายัากุลครับน่ายังก็น่ายสัมผัสข้าเกศครับสัมผัสขําเกศอายุจากปีปี่หนอยู่หาสิบสองปีครับหาสิบสองปีครับก็สมาชิกไอเอทีนะครับได้ทุลองใช้จริงเห็นจริงครับบางมั่นอีกทีหนึ่งก็พี่น้องเด้อโวลตุนตาสะออนครับครับดูดูดูครับวันนี้ครับผมก็ถ่ายทำครับผ่านช่องยูทูปชาแนลของสมศักดิ์บัวราชนะครับ ชิปนี้ก็ก็ขอแค่นี้ครับ